เอาไปหาจูบัง
โยเลย โยเลยป๊าป๊ามาแล้ว
ไปหาบังมิน หาป้ามิน เอาเนอะเนาะ
เหรอ
เนอะเนาะอยู่กับป้าดิวเหรอ
ฮัลโหล
อยู่กับป้าดิวเหรอโอเคไหม
นี่
โอเคไหม
อยู่ตรงร้านกาแฟ
กับป้าดิวเหรอเนี่ยขอดมหน่อย
อยู่ร้านกาแฟกัน
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
ชื่นใจไหม
ให้ป้าดิวชื่นใจก่อนเลยป้าดิวชื่นใจก่อน
อะครีมไข่มุกมากดตะกร้า ครีมไข่มุกครีมไข่มุกมา ครีมไข่มุก คนไหนอยากได้ครีมไข่มุกนะครับกดตะกร้าเลยเขย่าเร็วนะคะ เย่ ตดก้าโอเค นี่เลยใช้ดีไหม อันนี้ใช้ดีไหม ครีมไข่มุกใช้ดีไหม
แกะ
แกะเหรอ หนูจะลองทาเหรอ
very good ไหม
โอเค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 
พีชไหม มาดิวแกะพีชพูดสิ
หนูจะแกะทาเหรอไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะ
ไม่ได้
เลอะนะ
หนูต้องรีวิวที่จริงใจเองโอเค คราวหน้าหนูค่อยไปรีวิวอัดคลิปคนเดียวนะ อัดคลิปเหมือนวันนั้นน่ะ อะไรที่แกะแล้วมีไหม แกะเหรอ
นี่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 
หนูกินหนมปะ ว้าว กินหนมปะ กินหนมมะ ป๊อกกี้ ป๊อกกี้ของเลี้ยวเหรอ โอเค
ใช้ไงเรียวอันนี้ใช้ไง นี่ใช้ไง
อุ้ยสวย
สวยทำไม
ไปไหม ไปไหมคะ
มาไหม
ไปไหม
มาไหม
โนโน่ไหม ไปไหม
เห็นอะไรโนโนไหม
ไปไหม
โนโนไหม
กึ่งกึ่ง
โนโน โนโนไหม เอา
อ๋อ
หมา
ไปไหม อาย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 า อาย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 า ยา
มาไหม โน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 
เอา ไปไหม
โนโนไหม
นี่หนูต้องว่าอยู่ฝั่งนี้เนี่ย เอาไหม เอามาเอามาเอาเร็วค่ะ เร็วเร็วเร็วสักก้าวค่ะ
ฟังนี่
ยาเร็วสักก้าวหน่อยเร็ว
ตอนแรกร้อง
เอาแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ลีลา
ตอนที่ไปเอาโทรศัพท์อ่ะ
ได้เลย
ร้องเรียกเลยเรียกป้าดิว
ไหนป้าดิวป้าดิวมาแล้วเนี่ย ขอนาฬิกาได้ไหม
ป้าดิวมาแล้ว
ไหนนาฬิกาเลี้ยว ในนาฬิกาหนู นี่หรอนี่นาฬิกาหนูเหรอ
หนูมีสร้อยด้วยนะ
อันนี้นาฬิกาหนูเหรอ
หนูมีสร้อยด้วย
สวย
เรียบร้อยเลย
คิดถึงเหรอคิดถึงเหรอคิดถึงปะ
แล้วหน้าก็สรรหาเนี่ยเอาไว้ใต้คอเสื้อ
คิดถึงว้าว ว้าว
มาแตกอะเรียก
เลี้ยวเลี้ยวดูนี่เลี้ยวเลี้ยวอะไร
เรียกเรียก
ทีละพันทีละพันไม่ได้ต่อ
อะไรกับลูกค้า
อะไร
ไหน
กลับมา
รอบหนังทุ่มหนึ่ง
ได้กี่คนอ่ะ
ได้แล้ว
พันหนึ่งพันหนึ่งโอ้เดี๋ยวรูจมูกบานนะไม่สวยนะ
นู่นจัว
เอาโบหลุดแล้วน่ะ
เอาใหม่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 ว้าวเอาเอาเอา
เด่นโบก่อน
เออเอาเอา
หลุดหมดเลย
เอาหนึ่งดึงมาแล้วค่ะ
ไปหาโต๊ะไหมแชร์มาหา
ฮะ
ไปไหม
ไหน
หาโต๊ะไหมแชร์มาหาโต๊ะกับแชร์
ไหนโต๊ะมายังโต๊ะมาหรือยังโต๊ะมายังดูดิ
โน
น้องอยู่ไหน น้องไปไหน น้องไปไหน
เลี้ยงน้องไหมเรียกไปเลี้ยงน้องไหม
ไปไหมไปเลี้ยงน้องไหม
ไปเลี้ยงน้องไหมคะไปเลี้ยงน้องไหมคะไปเลี้ยงน้อง
เฮ้ยมันมีกลิ่นนะเนี่ย
ได้เดี๋ยวดมเดี๋ยวเราอะไปเลี้ยงน้องไหมคะไปเลี้ยงน้องไหม
หอมไหมหอมไหมไหนชูบังชูบังไปไหมเอาไปไหมโอเคจบกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กันแล้ว
กดไลค์พูดก่อนกดไลค์
กดไลค์กดแชร์แล้วครีมไข่มุกไง
กดไลค์
ครีมไข่มุกดีไหม
ครีมไข่มุกใช้ดีไหมครีมไข่มุกใช้ดีไหมอ่ะเขย่าอ่ะเดี๋ยวป้าดิวจะพูดว่าครีมไข่มุกให้หนูเขย่านะให้หนูเขย่าละครั้งนะครีมไข่มุกกดตะกร้าเขย่าเย้ครีมไข่มุกกดตะกร้าเขย่า
โอ้โห very good ไหม
โอเค
very good ไหมคะ
โอเคได้แล้วได้คลิปเยอะ
มาไหม
อาจารย์จุบัง
โอ้ย
อาจารย์อาจุบังอาจุบเหรอจุบเหรอ
จุบยัง
บายบายแล้วบายบายกล้องแล้ว
บ๊ายบายครับ
บายบายกล้องยังไงบายบายยังบายยังอาจุบังได้กล้องเหรอบายบายว้าว